สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ CT125 นะครับจัดมาให้แบบ 2 คันเลยนะครับผมเป็น2 Generation ด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2022 เป็น Generation ที่ 1 ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปี 2024 เป็น Generation ที่ 2 นะครับนี่ในที่สุดเราก็มีตัวให้เปรียบเทียบแล้วนะครับมาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไง รูปลักษณ์หน้าตาแทบจะก๊อปปี้เหมือนกันมาเด๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกที่ผมเคยบอกสังเกตง่ายสุดคือ crash bar ครับ crash bar ตัวเดิมๆของรถตัวนี้จะเป็นสีเงินถูกไหมครับไม่นับ crash bar แต่งตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยนะครับผม crash bar เนี่ยจะไม่มีคาดตรงกลางนะครับผมแล้วมาดูตรงนี้ครับตัวนี้นี่จะมีคาดตรงกลางแบบนี้นะครับผมเนี่ยเหล็กคาดกลางแบบนี้นะครับคือ generation ที่2นะครับแล้วสังเกตแคร้งเครื่องนะครับฝั่ง generation ที่2เนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะจะมีเว้ามีร่องตรงกลางด้วยนะครับผม แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้จะไม่มีร่องตรงกลางเห็นไหมครับจะนูนเนียนสวยแบบนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะไม่มีคมตัดปุ๊บตรงนี้นะครับเป็นเครื่อง generation ที่1นะครับอันนี้คือจุดพิจารณาอีกหนึ่งจุดนอกนั้นสีเนี่ยอย่าไปดูเลยฮะเพราะว่าสีเนี่ยบางทีมันทำกันได้เนาะบางคนบอกว่าgeneration ที่ 2 ต้อง rack ดำแล้วนี่ฮะ generation ที่ 2 rack ไม่ดำแต่นี่ generation ที่ 1 rack กับดำนะครับเพราะฉะนั้นดูแบบนั้นไม่ได้นะครับคุณผู้ชมดูแบบนั้นไม่ได้นะมาอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันไปคือตัว generation ที่2เนี่ยนะครับแคร้งเครื่องฝั่งขวาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็องศาการเปิดน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆนะ มี วงตรงนี้เห็นไหมครับตรงหัวเครื่องแต่ตัว generation ที่ 1 จะไม่มีวงตรงนี้ตรงหัวเครื่องเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็องศาการเปิดน้ำมันเครื่องนะมันจะอยู่ตั้งตรงนะครับโอเคอันนี้คือจุดพิจารณาความแตกต่างกันนะครับมาเข้าเรื่องคันนี้กันต่อนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมทั้ง2คันนี้นะฮะเอาจริงๆการใช้งานนะครับเหมือนกันเดะทุกประการนะครับแต่2คันนี้เนี่ยนะฮะมาขายในราคาเท่ากันนะครับผมแต่เดี๋ยวเปิดราคาทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ตัว generation ที่ 1 ก่อนนะครับตัว generation ที่1เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะได้ของแต่งจัดหนักจัดเต็มไปนะครับมีกล่องหลังมีกระเป๋าข้างมีถังน้ำมันมี rack ข้างมีเบาะให้นะครับแล้วก็ มีที่พักเท้าคนซ้อนให้นะครับ crash bar ตรงกลางกันรอย crash bar ด้านข้างซ้ายขวานะครับที่จับโทรศัพท์มือถือ Motowolf ตัว balance hand Motowolf นะครับและการ์ดไฟหน้าอีก 1 จุดนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะฮะก็แต่งจัดเต็มนะครับมีการ์ดท่อตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เลขไมล์นะเดี๋ยวมาให้ดูเลขไมล์กันนิดหนึ่ง นะครับตัวนี้วิ่งกันอยู่ที่ 7,000 โลนะครับผมตัวนี้มี book service อะไรครบถ้วนนะครับผมเดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูว่าเป็นไงกันบ้างนะ ปึ๊บจับท่อเสียให้ดูปึ๊บ มา นี่นะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้คีบไม่แรงเท่าไหร่เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม มาดูคันเร่งกันดีกว่า ควันขาวไม่มีนะครับผมและ CT 125เนี่ยจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเขาให้สตาร์ทเท้ามาด้วยนะครับทุก generation นะครับข้อดีคือคู่แข่งเขาไม่มีนะครับคู่แข่งที่เป็น ค่ายที่แบบฟัดเหวี่ยงกันมาโดยตลอดนะฮะไม่มีนะครับแต่ซูนี่เรียกคู่แข่งได้เปล่า J-Cross มีนะฮะอันนั้นก็จะหน้าตาจะไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าไฟกลมด้วยกันแล้วเป็น crossover แบบเนี้ยนะครับผมคู่แข่งเขาไม่มีสตาร์เท้านะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเป็นจุดพิจารณาของใครหลายๆคนเลยเวลาไปออกป่าหรือว่าออกเที่ยวแล้วเกิดแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับตัวสตาร์เท้าจะช่วยคุณได้มากเลยทีเดียวนะครับ ดิสเบรกมาทั้งล้อหน้าและล้อหลังตั้งแต่ generation ที่ 1 แล้วมี ABS ที่ล้อหน้าให้นะครับ แล้วก็ได้เครื่อง 125 cc กำลังแรงบิดอะไรพวกนี้เขาดีแน่นอนและจุดเด่นกว่าคู่แข่งทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น J-Cross หรือ PG1 นะครับก็คือท่อนะครับและกรองอากาศเขาอยู่ค่อนข้างสูงครับคุณผู้ชม รถลุยๆเนี่ยนะฮะถ้ามันท่ออยู่สูงกรองอากาศนี่ครับนี่กรองอากาศนะครับอยู่สูงนะฮะนั่นหมายความว่าไงครับ มันลุยได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้คืออรรถประโยชน์ของเขานั่นเองนะฮะไฟเป็น LED ทั้งหมดแล้วนะครับออกแบบมาแบบวินเทจนะครับออกแบบมาแบบคลาสสิกนะครับแต่ให้เทคโนโลยีที่จัดจ้านเหลือเกินนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรพวกนี้เป็น LED ทั้งหมดแล้วนะครับมาดูอีกฝั่งกันดีกว่าอีกคันหนึ่งเป็นยังไงกันบ้างนะให้ปีเบรกมาเหมือนกันนะ นี่นะครับขออนุญาตดับเครื่องครับปั๊บเรียบร้อยนะมาต่อกันที่คันนี้คันนี้เนี่ยทะเบียนใครอยู่โคราชนะทะเบียนตองหนึ่งเชื่อไหมครับจริงๆตัวนี้ผมไม่ได้อยากจะเอาทะเบียนตองหนึ่งเลยนะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับกำลังเดือดร้อนอยู่นะตัวนี้ผมก็เลยซื้ออุ้มขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ให้ไปด้วยนะสำหรับใครที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีสายที่จะสามารถโอนทางฝั่งโคราชได้คุณจะได้ทะเบียนตองหนึ่งไปด้วยนะครับให้ไปด้วยเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจับถ้อยเสียให้ดูนะครับตัวนี้เป็น generation ที่2ปี 2024 แล้วนะครับผมเป็นสีเขียวใหม่ด้วยนะออกเร็วแบบเขียวพาสเทลอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะนุ่มๆนิ่มๆคันนี้รถสวยมากคุณผู้ชมมีจุดพิจารณาเพียงอย่างเดียวเลยคือตัว book service เนี่ยเขาเหมือนไปทำหายไว้ที่ศูนย์นะครับผมกำลังตามหามาให้อยู่ถ้าอันนี้ให้ตีว่าไม่มีไว้ก่อนนะครับให้ตีว่าไม่มีไว้ก่อนแต่รถน่ะสวยมากแล้วรถวิ่งแค่1,000 โลเท่านั้นนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วรถมือเดียวด้วยนะคุณผู้ชมดู นะฮะคีบกลางตรงกลางนี่ยังอยู่เลยนะครับชุดสีนี่สวยเลยดิสเบรกนี่ใสเลยนะครับเนี่ยแข้งเครื่องอะไรพวกนี้สวยใช้ได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหอลังการจริงครับนี่ครับ ควันขาวไม่มีนะครับ generation ที่2กับ generation ที่1เนี่ยเครื่องมันต่างกันนะครับแล้วมันต่างกันยังไงนี่โอ้โหบิดนุ่มบิดนุ่มเลยนะครับตัว generation ที่2ที่1นะครับอันนี้เขาพิสูจน์กันมานานแล้วเครื่องเหนียวแน่นอนนะครับเครื่องเหนียวเครื่องทนแน่นอนนะฮะส่วน generation ที่2เนี่ยมีการปรับระยะชักนิดหนึ่งนะครับทำให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้นแรงมากยิ่งขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับย้ำว่าอีกนิดหนึ่งไม่ได้แบบมีนัยยะจนต่างกันมากจนเกินไปนะครับนอกนั้น cockpit พวกประกับแฮนด์อะไรพวกนี้บังคับได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์ขับเหมือนเวฟไม่ต้องมีคลัตช์มือนะครับผมไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์งัดเกียร์นะฮะกดอย่างเดียวนะครับกด 1 2 3 4 ย้อนกลับ 4 3 2 1 นะครับเปิดราคาเร้าใจแน่นอนนะคุณผู้ชมนะช้าอดแน่นอนนะผมหามาเติมให้แล้วนะครับผมปกติแล้วถ้าเป็นรถแต่งแบบนี้นะครับผม 80,000 กว่าแน่นอนอยู่แล้วแต่ผมจับมัดรวมทั้ง2คันเลยขายราคาเดียวเท่านั้น 79,900 บาทช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคันที่แล้วลงราคานี้นะครับแย่งกันสายแทบไหม้เลยนะฮะแล้วคันก่อนหน้านี้ที่แต่งประมาณนี้ขายไป899คุณผู้ชมครับอันนี้799ทั้ง2คันนะครับใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็น gen ใหม่ล่าสุดนะครับคุณเลือก gen 1คุณได้ของแต่งจัดเต็มไปเลยปี 22 แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความใหม่ gen ใหม่ปีใหม่วิ่งน้อยนะครับมีกล่องหลังเหมือนกันไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะปี 2024 เราได้1,000 โลนะครับคุณเลือกตัวนี้เลย 2024 ครับ generation ที่ 2 ในราคาเดียวกัน 79,900 บาทช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะช้าอดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ CT 125 มันขี่ได้แบบอรรถประโยชน์เยอะมากๆขี่เหมือนเวฟแต่ลุยได้มากกว่าเวฟแน่นอนนะครับการประกอบวัสดุที่ใช้อะไรพวกนี้นะฮะเหนียวแน่นทนทานนะครับใช้ยาวแน่นอนและที่สำคัญเลย part อะไรอย่างเช่นไฟหน้าเรือนไมล์อะไรพวกนี้เขาใช้กับ Monkey ใช้กับ Dax ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะหลากหลายในเรื่องอะไรในอนาคตนะฮะสบายใจหายห่วงได้แน่นอนแล้ว Honda ครับยอดขายอันดับหนึ่งในเมืองไทยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ โอเคนะครับผม 9,900 จองก่อนได้ก่อนช้าอดเน้นโทรนะคุณผู้ชม ถ้ามัวแต่ไลน์ผมบอกได้เลยบางทีคุณเสร็จคนโทร 5 นาที 10 นาทีเนี่ยมันเฉือนกันแค่นี้นะครับบางทีมันเฉือนกันหลักนาทีด้วยซ้ำนะฮะจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายรถหรืออยากจะ turn รถนะเรารับซื้อให้ราคาสูงแล้วไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้ง่ายๆเนี่ยอย่างคันนี้ถ้าคนที่เขาขายมาเขาติดต่อเป็นเขาติดตามผมเป็น FC ด้วยผมซื้อมา7กว่าแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อถามเขาดูได้ถ้าเขามาคอมเมนต์นะคุณถามเขาเลย <laughs> นะครับคือกำไรเราบางจริงๆเราเน้นซื้อให้ราคาสูงซื้อให้จบได้รถสวยๆมาโชว์แบบนี้นะครับผมกำไรเดี๋ยวมันมาเองนะฮะเราเน้นคุณภาพเอาไว้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมันตามมาเองนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าเราใจถึงจริงแล้วไปถึงที่นะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมคือจบตรงนั้นเลยแล้วโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องลีลามากมายและมีพนักงานมีเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกประการและโอนเงินเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับคุณคงไม่อยากขายรถให้แบบใครก็ไม่รู้จักถูกไหมครับบางทีขายกันตามเฟซขายกันตามเนี้ยขายเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่ยอมเอารถเราไปโอนสักทีโทรกลับไปเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเบอร์นี้ระงับไปแล้วคุณทำไงแก้ไขอะไรไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องไปนั่งมีปัญหานู่นนี่นั่นตามมาใบสั่งก็มากันไม่หยุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขายกับ WOLFPER Bike เรามืออาชีพครับเรามีวิธีการดูแลหลังการขายเราเปิดมาเป็น10 ปีแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับและผู้ติดตามเรามาถึง 200,000 กว่าคนแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เชื่อใจมั่นใจในร้าน WOLFPER Bike นะครับผมเราจะบริการและพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมหลายคนถามผมว่าเฮ้ยไม่มีหน้าร้านทำไมขายปิดการขายทุกวันนะครับคือตอนนี้เราเอางบหน้าร้านเราไม่ได้ใช้หน้าร้านแล้วนะเอางบหน้าร้านมาดูแลหลังการขายเลยครับ service ให้ถึงๆเลยฮะคุณดูเคสเวสป้านะครับปราจีนบุรีผมขับไปถึงตรงนู้นนะรับรถกลับมา service ให้แล้วเอากลับไปส่งให้ด้วยนะครับเป็นไงฮะอันนี้เราเรียกว่า service ถึงมือนะฮะถึงมือลูกค้าเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่จะหา CT125 อยู่ห้ามช้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับคลิปนี้ครับ2คันนี้จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมซื้อแล้วสบายใจต้องที่ WOLFPER Bike นะ